ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ตั้งอยู่ในอาคารเก่าที่สร้างมาตั้งแต่ยุคแรก ๆ ของสถาบัน โครงสร้างผนังอิฐหนา เพดานสูง กลิ่นกระดาษเก่าและฝุ่นจางๆ ลอยอยู่ในอากาศประจำ แสงจากหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์สีขาวขุ่นให้ความรู้สึกทั้งเงียบสงบและเย็นเยียบไปพร้อมกัน แพร บรรณารักษ์สาววัย ยี่สิบ ปลายๆ ทำงานที่นี่มาสามปีเต็ม เธอชอบความสงบของห้องสมุด และมักอาสาอยู่เวรผลัดดึกเสมอ คืนที่เงียบไร้ผู้คนทำให้เธอได้มีเวลาอ่านหนังสือ หรือจัดชั้นหนังสือที่ไม่ค่อยมีใครสนใจ โดยเฉพาะโซนหนังสือเก่าที่อยู่ลึกสุดของห้องสมุด โซนนั้นแทบไม่มีใครเข้าไป จนกระทั่งเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดเรื่องแปลกขึ้น พี่แพร ดูนี่สิคะ น้องฝึกงานคนหนึ่งเรียก เธอชี้ให้แพรดูจอมอนิเตอร์ของกล้องวงจรปิด ซึ่งติดอยู่ตรงเคาน์เตอร์บรรณารักษ์ ภาพจากโซนหนังสือเก่า ปรากฏโต๊ะไม้เก่าๆกับเก้าอี้ตัวหนึ่ง ตั้งอยู่เหมือนทุกวัน แต่ทันใดนั้นเอง เก้าอี้ค่อยๆเลื่อนออกจากโต๊ะเองอย่างช้าๆ จนหยุดนิ่งห่างไปเล็กน้อย เวลาในจอสองนาฬิกาสี่สิบสี่นจ แพรนิ่งไปครู่หนึ่ง ภาพเสียหรือเปล่า เธอถามเสียงเรียบ น้องฝึกงานส่ายหน้า ไม่ใช่แค่คืนเดียวค่ะ มันเกิดทุกคืนเลยค่ะ ตรงเวลาเป๊ะ นับจากวันนั้น กล้องจับภาพเก้าอี้เลื่อนออกจากโต๊ะทุกคืน เวลาสองนาฬิกาสี่สิบสี่นจ เป๊ะราวกับตั้งเวลาไว้ แพรพยายามมองอย่างมีเหตุผล อาจเป็นลม อาจมีหนู หรือกลไกของพื้นไม้เอียง แต่ทุกอย่างกลับปฏิเสธสมมุติฐานเหล่านั้น เก้าอี้ที่วางอยู่แน่นหนา ไม่ควรเลื่อนด้วยตัวเองได้แบบนั้น และที่สำคัญ มันเลื่อนออกในระยะพอดีกับคนจะนั่งลงทุกครั้ง ข่าวลือเริ่มแพร่กระจายในหมู่เจ้าหน้าที่ทำงานกะดึก บางคนเลี่ยงไม่กล้าเข้าโซนนั้นอีก บางพูดกันถึงแขกประจำที่อาจกลับมาอ่านหนังสือในยามที่ไม่มีใครอยู่ แพรฟังแล้วก็อดขำไม่ได้ ผีที่รักการอ่านเหรอ ถ้ามีจริงก็ให้เขามาสมัครสมาชิกเลยสิคะ เธอพูดติดตลกใส่น้องร่วมงาน แต่เธอเองก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจในใจลึกๆ ภาพเก้าอี้ที่เลื่อนเองนั้น มันไม่ใช่เรื่องที่ปัดทิ้งได้ง่าย ๆ อีกต่อไป คืนหนึ่ง แพรตัดสินใจจะพิสูจน์ให้รู้ไป เธอเตรียมกาแฟแก้วใหญ่ พกไฟฉาย และตั้งนาฬิกาปลุกเวลา สองนาฬิกาสี่สิบ นจ ตั้งใจนั่งเฝ้าที่เคาน์เตอร์ ไปจนถึงเวลานั้น ห้องค่อยๆเงียบลงหลังเที่ยงคืน เหลือเพียงเสียงนาฬิกาแขวนผนังเดินติ๊กติ๊ก โซนหนังสือเก่าอยู่ลึกสุด ห่างจากเคาน์เตอร์บรรณารักษ์ราวๆสองโซนเดินผ่าน เมื่อเวลาสองนาฬิกาสามสิบเก้า นจมาถึง เธอลุกขึ้น ถือไฟฉาย เดินตรงไปยังโซนที่เป็นปัญหา บรรยากาศที่นี่เงียบจนน่าขนลุก ชั้นหนังสือสูงเรียงรายคล้ายกำแพงปิดกั้น เธอแอบมองผ่านขอบชั้น เห็นเก้าอี้เจ้าปัญหาวางแนบชิดโต๊ะเหมือนปกติ เธอมองนาฬิกาข้อมือสองนาฬิกาสี่สิบสาม นจ เธอหยุดหายใจชั่วครู่ จับตามองเก้าอี้นิ่ง แล้วเก้าอี้ค่อยๆเลื่อนออกมาช้าๆ เสียงขาท่อนไม้ครูดกับผืนไม้เก่าเบาๆ ไม่มีลม ไม่มีใคร ไม่มีการสั่นสะเทือนใดๆ แพรยืนอึ้ง หัวใจเต้นแรง นี่ไม่ใช่ภาพจากจอ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ทันใดนั้นเอง ไฟฉายในมือเธอก็สว่างขึ้นเองอย่างประหลาด ลำแสงจับไปที่โต๊ะ ตรงนั้นมีคนนั่งอยู่ หญิงสาวผมยาวสวมชุดสีซีดๆนั่งก้มหน้าเงียบๆอยู่ตรงเก้าอี้ที่เพิ่งเลื่อนออกไป ผมเธอคลุมลงมาบังหน้า แต่ท่วงท่าดูปกติ ราวกับเป็นนักศึกษาธรรมดาที่กำลังอ่านหนังสือ แพรยืนนิ่งแทบไม่กล้ากระพริบตา เสียงในร่องเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง เธอพยายามรวบรวมสติแล้วเอ่ยออกมาเบาๆ คุณต้องการอะไรหรอคะ หญิงสาวเงยหน้าช้าๆ เส้นผมเลื่อนออกจากใบหน้า เผยให้เห็นดวงตาหม่นเศร้า และริมฝีปากที่แทบไม่ขยับ เธอตอบกลับด้วยเสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจน แค่ตามหาหนังสือที่ฉันยืมมาแล้วไม่เคยคืน แม้จะผ่านไปเพียงคืนเดียว แต่สิ่งที่แพรเห็นยังไม่จางหายไปจากใจ เธอหลีกเลี่ยงไม่พูดถึงมันกับใครในแผนก เหตุผลหนึ่ง เพราะกลัวว่าใครจะหาว่าเธอคิดมาก แต่อีกเหตุผลหนึ่งลึกกว่านั้น เธอกลัวว่าสิ่งนั้นอาจเป็นของจริง กลางวันของห้องสมุดดูสงบตามปกติ แสงแดดหลอดผ่านหน้าต่างสูงเข้ามาในโซนหนังสือเก่า เผยให้เห็นฝุ่นละอองลอยวนในอากาศ โต๊ะไม้และเก้าอี้เรียงชิดกันอย่างเป็นระเบียบ ไม่มีสิ่งใดบ่งบอกว่า คืนก่อนมีใคร หรืออะไรมาเยือน แต่แพรกลับรู้สึกบางอย่าง เธอเดินไปที่โต๊ะตัวเดิมที่เก้าอี้เลื่อนออกมาเองเมื่อคืน ก่อนจะก้มลงสำรวจพื้นใต้โต๊ะ และพบบัตรยืมหนังสือแผ่นหนึ่งซ่อนอยู่ กระดาษสีซีดจากกาลเวลา มีรอยพับหลายจุดและขอบเริ่มกรอบ เธอหยิบมันขึ้นมาอย่างระวัง บนบัตรเขียนชื่อเพียงคำเดียว ชื่อผู้ยืม ขวัญ ชื่อสั้นๆ ไม่มีนามสกุล ไม่มีหมายเลข ไม่มีข้อมูลใดเพิ่มเติม นอกจากชื่อหนังสือที่ระบุไว้ว่า ชื่อหนังสือ ปรัชญาแห่งการจดจำ สถานะ ไม่คืน หนังสือเล่มนี้ไม่คุ้นตาแพรเลย มันอาจจะเก่าเกินกว่าจะอยู่ในชั้นวางปกติ เธอจึงตัดสินใจกลับไปยังห้องเก็บหนังสือชั้นพิเศษของห้องสมุด ซึ่งเก็บหนังสือที่เลิกหมุนเวียน หรือมีสถานะหาย กลิ่นกระดาษเก่าและไม้เก่าอวนทั่วห้องเมื่อเธอเปิดประตูเข้าไป หลังจากค้นหาตามหมวดอยู่พักใหญ่ แพรจึงพบหนังสือเล่มหนึ่ง ปกสีเทาหม่น ตัวอักษรบนสันปกแทบอ่านไม่ออก ปรัชญาแห่งการจดจำ เธอเปิดหนังสืออย่างช้าๆ หน้าแรกมีบัตรยืมติดอยู่ในซองพลาสติกเก่า ด้านในเขียนชื่อขวัญไว้ด้วยลายมือ และวันที่ที่เลือนจนแทบอ่านไม่ออก ไม่มีการลงชื่อคืน ไม่มีบันทึกต่อ ราวกับว่าเวลาได้หยุดลงที่การยืมเล่มนี้ แพรถือหนังสือกลับไปยังโต๊ะตัวเดิมในโซนหนังสือเก่า แสงอาทิตย์ส่องถึงปลายโต๊ะพอดี เธอวางหนังสือลงอย่างเงียบๆ และนำบัตรยืมที่เก็บได้วางทับไว้บนปก จากนั้นเธอกระซิบออกไปในอากาศที่ว่างเปล่า หนังสือเล่มนี้อยู่ตรงนี้แล้วนะ เธอรอฟังอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงตอบ ไม่มีเก้าอี้เลื่อน ไม่มีอะไรขยับ ไม่มีเงาในมุมมืด ทุกอย่างเงียบสนิท แต่ภายในใจของแพร เธอรู้สึกว่ามีใครบางคนรับรู้
แพรกลับมานั่งโต๊ะทำงานตอนบ่ายแก่ๆ เธอรู้สึกแปลกๆกับการได้ถือหนังสือเล่มนั้นไว้ในมือ ราวกับว่ามันหนักกว่าหนังสือทั่วไป ทั้งที่น้ำหนักจริงแทบไม่ต่างจากเล่มอื่นเลยสักนิด เธอเปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ เปิดระบบค้นหาหนังสือ แล้วลองใส่ชื่อ ขวัญ ลงไปในช่องสมาชิก ไม่พบข้อมูล ลองค้นชื่อหนังสือ ปรัชญาแห่งการจดจำ ไม่พบรายการในคลัง แพรขมวดคิ้วอย่างไม่เข้าใจ หนังสือที่เธอเห็นกับตา จับกับมือ และตอนนี้วางอยู่บนโต๊ะตรงหน้า กลับไม่มีในระบบของห้องสมุดแม้แต่ร่องรอยเดียว เธอหยิบมันขึ้นมาอีกครั้ง พลิกดูทีละหน้า เสียงกระดาษเสียดสีกันเบาๆ ดังในความเงียบของช่วงเย็น ทุกหน้ามีตัวหนังสือพิมพ์ปกติ ไม่มีภาพประกอบ ไม่มีรอยขีดเขียน ไม่มีสิ่งผิดปกติ จนกระทั่งเธอเปิดถึงหน้ากลางเล่ม หน้ากระดาษด้านขวาถูกฉีกหายไป และบนหน้าซ้ายที่ยังคงอยู่ มีข้อความที่เขียนด้วยลายมือ ปากกาเขียนด้วยหมึกซีดจาง คืนให้ฉันด้วย ไม่อย่างนั้นจะไม่มีใครได้อ่านมันอีกเลย เธอรีบวางหนังสือทิ้งทันที ใส่เต้นแรง และห้องสมุดก็เหมือนจะเงียบลงกว่าเดิม เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง แพรสูดหายใจลึก พยายามคิดอย่างมีเหตุผล อาจจะเป็นลายมือของบรรณารักษ์คนก่อน หรือคนที่เขียนไว้ล้อเล่น แต่มันก็อดรู้สึกไม่ได้ว่าใครบางคนกำลังรอคำตอบอยู่ คืนนั้นเธอตัดสินใจอยู่เวรดึกอีกครั้ง ตอนเวลาใกล้ตีสองเธอเดินกลับไปยังโซนหนังสือเก่า โต๊ะเดิม เก้าอี้เดิม หนังสือเล่มนั้นยังวางอยู่ในตำแหน่งเดิม ราวกับไม่มีใครแตะต้อง เธอจ้องนาฬิกาข้อมือสองนาฬิกาสี่สิบสามนาที เธอนั่งลงตรงข้ามหนังสือ หายใจช้าๆสองนาฬิกาสี่สิบสี่ไม่มีเสียงเก้าอี้เลื่อนในครั้งนี้ แต่มีบางอย่างขึ้นมา กลิ่นกระดาษเปียกโชย มากก่อน ตามด้วยกลิ่นราอ่อนๆ เธอเหลือบมองรอบตัว โต๊ะยังอยู่ เก้าอี้ยังเงียบ แต่ตรงที่หนังสือวางอยู่ มีรอยน้ำหยดลงบนปก แพรลุกขึ้นช้าๆ ยกหนังสือขึ้นดูใต้ปก ไม่มีแก้วน้ำ ไม่มีรอยหยดจากเพดาน แต่กระดาษของหน้าที่มีลายมือนั้น เริ่มเปียกซึมอย่างประหลาด ราวกับมีน้ำซึมออกมาจากข้างในเล่มเอง เธอถอยหลังหนึ่งก้าวแล้วอีกหนึ่งก้าวก่อนจะหยุดนิ่ง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากฝั่งตรงข้ามโต๊ะ ฉันยังไม่เจอหน้าสุดท้ายเลย แพรชะงัก เสียงนั้นเหมือนมาจากด้านหลังโต๊ะ แต่มองไม่เห็นใคร ขอคืนเถอะ ฉันยังอ่านไม่จบ เธอกลืนน้ำลาย เดินอ้อมโต๊ะอย่างช้าๆ หัวใจเต้นจนแทบจะทะลุอก ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงเก้าอี้ไม้ตัวเดิมที่เลื่อนออกจากโต๊ะเพียงเล็กน้อย ราวกับมีใครเพิ่งลุกไป แพรตัดสินใจเปิดหนังสือไปที่หน้าสุดท้าย เล่มนี้ไม่มีสารบัญ ไม่มีเลขหน้า แต่เมื่อพลิกจนสุด เธอพบว่าหน้าสุดท้ายถูกปิดทับด้วยกระดาษแผ่นหนึ่ง พับไว้อย่างบรรจง เธอคลี่มันออก ตัวหนังสือเขียนด้วยลายมือเหมือนเดิม แต่อ่านไม่ออก หมึกถูกน้ำซึมจนกลายเป็นรอยเปื้อนคล้ายหยดน้ำตา เธอเงยหน้ามองไปยังมุมมืดของโซนหนังสือเก่า ที่เธอเห็นขวัญครั้งแรก ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เธอรู้แน่ว่า คืนนี้ใครคนนั้นมาแล้ว และยังรออ่านให้จบ
แพรเริ่มรู้สึกว่าความสงสัยในตัวเธอกลายเป็นความผูกพันบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ ทุกคืนหลังห้องสมุดปิด เธอจะกลับมานั่งที่โต๊ะตัวเดิม รอเวลา ศูนย์สองสี่สี่ นาฬิกา เหมือนกับว่านี่กลายเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งไปแล้ว เธอไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องรอ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังเฝ้าดูใครกันแน่ แต่ทุกคืนมันก็จะเกิดขึ้น เก้าอี้เลื่อนออก กลิ่นกระดาษเก่าเปียกโชยมา แล้วเสียงกระซิบเบาๆจะดังขึ้นในความเงียบ ขอหน้าเดิม คืนนั้นก็เช่นกัน แพรนั่งอยู่คนเดียวในโซนหนังสือเก่า มีเพียงโคมไฟตั้งโต๊ะเล็กๆ ที่เธอพกมาจากห้องพักเท่านั้นที่ให้แสงสว่าง เธอหยิบหนังสือ ปรัชญาแห่งการจดจำขึ้นมาอีกครั้ง แล้วเปิดไปยังหน้าสุดท้ายที่เปียกซึมจากคืนก่อน เธอลองวางกระดาษเปียกแผ่นนั้นบนผ้าขนหนู รอให้มันแห้ง แต่ข้อความก็ยังเลือนเหมือนเดิม ราวกับไม่ต้องการให้ใครอ่าน แพรกลับมาเปิดหน้ากลางของหนังสือแทน หน้าที่เคยมีข้อความว่า คืนให้ฉันด้วย ไม่อย่างนั้นจะไม่มีใครได้อ่านมันอีกเลย บรรทัดนั้นหายไปแล้ว หายไปทั้งข้อความ ทั้งคราบหมึก หน้ากระดาษนั้นตอนนี้ว่างเปล่า เหมือนว่าใครบางคนได้มาเก็บข้อความนั้นไปแล้ว แพรขมวดคิ้วด้วยความไม่เข้าใจ เธอรู้สึกเหมือนกำลังสื่อสารกับใครบางคน ผ่านหน้าหนังสือเล่มนี้ เธอลองหยิบปากกา แล้วเขียนลงไปบนหน้ากระดาษอีกครั้ง คุณอยากอ่านหน้าไหน พอเขียนเสร็จ เธอก็วางปากกาลง หยิบโคมไฟขึ้นมา แล้วถอยหลังออกไปเล็กน้อย มองหนังสือบนโต๊ะ ราวกับมองใครสักคนที่กำลังนั่งอยู่ตรงข้าม เวลาผ่านไปไม่ถึงนาที ข้อความที่เธอเขียนไว้ เริ่มจางหายไปต่อหน้าต่อตา ตัวอักษรค่อยๆละลายหายไปจากกระดาษ เหมือนมีใครค่อยๆ ลบมันออกอย่างใจเย็น แล้วตัวหนังสือใหม่ก็ค่อยๆ ปรากฏขึ้นแทน ลายมือเดิมเหมือนกันทุกกระเบียด หน้าที่ฉันลืมอ่าน หน้าเดิมที่ฉันข้ามไป แพรรู้สึกขนลุกไปทั่วร่าง เธอไม่เข้าใจว่าหน้าเดิมหมายถึงหน้าไหน แต่เธอก็เริ่มพลิกหนังสือทีละหน้า ค่อยๆ มองหาสิ่งที่อาจเป็นจุดผิดปกติ แต่ไม่ว่าจะอ่านกี่รอบ ทุกหน้าก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่มีอะไรโดดเด่น ไม่มีหน้าไหนดูผิดไปจากเล่มอื่น จนกระทั่งเธอมาถึงหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด กระดาษแผ่นนี้ดูต่างไปเล็กน้อย ไม่ใช่จากเนื้อหา แต่จากพื้นผิว เธอลูบมันเบาๆด้วยปลายนิ้ว แล้วสังเกตเห็นว่ามันมีรอยเย็บแน่นหนาอยู่ริมกระดาษด้านใน เหมือนมีบางอย่างถูกเย็บไว้ใต้กระดาษหน้า ยี่สิบเจ็ด แพรรีบไปหยิบมีดคัตเตอร์จากโต๊ะเวรกลับมา เธอค่อยๆ กรีดตามรอยเย็บเบาๆ แล้วเปิดแผ่นกระดาษออก ข้างในซ่อนกระดาษอีกแผ่นอยู่ แผ่นนี้บางและเก่า รอยพับบ่งบอกว่าเคยถูกพับไว้อย่างแน่นหนา บนแผ่นนั้นมีเพียงข้อความเดียว เขียนด้วยลายมือซีดจาง ฉันจำได้แล้ว แต่มันสายไป แพรรู้สึกเหมือนอุณหภูมิในห้องลดลงทันทีที่อ่านข้อความจบ เธอเงยหน้าขึ้น แล้วก็ต้องชะงัก ที่ฝั่งตรงข้ามโต๊ะมีเงาร่างหนึ่งนั่งอยู่เงียบๆ หญิงสาวผมยาว สวมชุดสีจางเหมือนละอองฝุ่น เธอนั่งนิ่ง มองตรงไปที่หนังสือเล่มนั้น ไม่พูด ไม่ขยับ เพียงแต่นั่งอยู่ที่นั่น แพรไม่แน่ใจว่า เธอกำลังมองเห็นด้วยตาตัวเอง หรือแค่จินตนาการ แต่ในใจลึกๆ เธอรู้ดีว่า ตอนนี้ ขวัญได้เจอหน้าเดิมที่เธอเคยลืมแล้ว และยังคงอยู่ เพราะเธอยังอ่านไม่จบ
ตั้งแต่คืนที่เธอเปิดหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ออก แพรไม่เคยได้เห็นเธอชัดๆ อีกเลย หญิงสาวผมยาวที่นั่งอยู่ตรงข้ามโต๊ะ เธอเหมือนจะจางลงเรื่อยๆ เหมือนหมึกที่ถูกซักหลายครั้งจนเลือน ไม่มีเสียง ไม่มีแสงจากตัวเธอ มีเพียงอากัปกิริยาเงียบงันที่ยังคงเหมือนเดิม นั่งอ่านหนังสืออย่างแน่วแน่ ไม่เคยละสายตา ไม่เคยหันมามอง ไม่เคยแม้แต่จะกระพริบตา
แต่ทุกคืนเก้าอี้ก็ยังคงเลื่อนออกตรงเวลา ไม่มีขาด ไม่มีเกิน เหมือนกลไกบางอย่างที่ถูกตั้งไว้อย่างแน่นหนา แพรเริ่มเก็บสมุดบันทึกการเฝ้าดูไว้ใต้โต๊ะ หัวกระดาษทุกวันเขียนว่า เธอมาไหม ทุกหน้าคำตอบคือมา และตามมาด้วยบันทึกสิ่งที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยในแต่ละคืน เช่น ท่าทางการวางมือของเธอ หรือหน้าที่เปิดอยู่บนหนังสือเล่มเดิมนั้น เธอรู้ว่าหนังสือเล่มนั้นไม่เคยอยู่บนชั้นจริง ๆ ไม่มีรหัส ไม่มีในรายการบันทึกทรัพย์สิน หนังสือที่ขวัญใช้อ่านทุกคืน ไม่มีใครยืมได้ ไม่มีใครคืนได้ ไม่แม้แต่จะแตะต้องได้ เพราะเมื่อตอนกลางวันมาเยือน โต๊ะจะกลับสู่สภาพเดิม ไม่มีหนังสือ ไม่มีเงาคน ไม่มีร่องรอยของการมีอยู่ ราวกับทั้งหมดเป็นเพียงเศษเงาของคืนที่ไม่มีใครจดจำ คืนหนึ่ง แพรลองละเมิดกติกา เธอวางเครื่องอัดเสียงเล็ก ๆ ไว้บนโต๊ะก่อนกลับ ไม่ได้หวังว่าจะได้ยินอะไรชัดเจน แค่อยากรู้ว่าระหว่างที่หญิงสาวนั่งอ่านหนังสือ จะมีเสียงพลิกหน้า หรือเสียงกระซิบ หรือเสียงอะไรที่มนุษย์จับต้องได้ไหม รุ่งเช้า เธอกลับมาเปิดฟัง เสียงส่วนใหญ่เงียบสนิท มีแค่เสียงคลิกเบาๆ ตอนเครื่องเริ่มบันทึก แต่เมื่อเวลาบนเครื่องเดินมาถึงช่วงสองทุ่มสี่สิบสี่ มีเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงแหบพร่า แผ่ว ราวกับปลายลมหายใจ ฉันยังหาไม่เจอ มันอยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วตามด้วยเสียงพลิกหน้าหนังสือ อย่างช้าๆ หนักๆ เหมือนกระดาษที่เปียกน้ำนานเกินไป ถูกฝืนให้ขยับอีกครั้ง แพรฟังซ้ำหลายรอบ แต่เสียงก็เหมือนเดิม เศร้า หมดหวัง และยังค้นหา เธอเริ่มตั้งคำถามว่า ขวัญกำลังหาอะไรอยู่ ไม่ใช่แค่หน้าเดิมอย่างที่เคยบอก ไม่ใช่แค่หนังสือที่ไม่เคยคืน อย่างที่ตอบในคืนแรก บางที เธอกำลังหาตัวเอง แพรเริ่มเปลี่ยนมุมมอง เธอไม่ได้เฝ้าดูผี ไม่ได้เฝ้าอาถรรพ์ เธอแค่กำลังเฝ้าดูใครบางคนที่ยังอ่านไม่จบ และยังไม่ยอมลุกจากโต๊ะนั้น เพราะเธอกลัวว่าถ้าลุกไป หน้าเดิมจะไม่มีให้ย้อนกลับมาอีกเลย คืนนั้น แพรเขียนกระดาษแผ่นหนึ่ง แล้ววางไว้ตรงหน้าหนังสือ ข้อความง่ายๆ เพียงแค่ คุณไม่จำเป็นต้องหาให้เจอ คุณแค่อ่านให้พอ แล้วเธอก็ปิดไฟ เหลือเพียงแสงไฟฉุกเฉินสีแดงสลัวตรงมุมห้องสมุดที่ส่องอยู่ตลอดคืน เธอเดินออกจากโซนหนังสือเก่า ไม่เหลียวกลับมามอง ไม่ดูจอวงจรปิด ไม่เปิดเครื่องอัดเสียง เธอแค่ปล่อยให้การอ่านนั้นจบด้วยตัวของมันเอง และคืนนั้น เวลาสองทุ่มสี่สิบสี่ เก้าอี้ยังเลื่อน หญิงสาวยังนั่ง แต่ไม่มีเสียงกระซิบอีก เธอแค่อ่านเงียบๆเหมือนทุกคืน แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือ น้ำตาหยดหนึ่งที่ซึมลงบนหน้ากระดาษ แพรไม่แน่ใจว่าเธอฝันไปหรือเปล่า แต่ตอนเช้า สมุดบันทึกที่เธอเก็บไว้ใต้โต๊ะ มีบรรทัดใหม่เขียนไว้ด้วยลายมือที่ไม่ใช่ของเธอ ขอบคุณที่ให้ฉันได้อ่าน แม้จะไม่ทันในตอนนั้น หน้าเดิมอาจไม่มีอยู่จริง มีแค่ความรู้สึกผิดบางอย่างที่ค้างอยู่ระหว่างบรรทัด รอให้ใครสักคนหยุดอ่านแล้วเงยหน้า